สวัสดีตอนเช้าครับ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาใส่ผานกันครับ ใส่ผาน เวลาเปลี่ยนผานเราก็ใส่ผานคนเดียวนะครับ จะมาบอกวิธีใส่นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คลิปนี้เผื่อสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า วิธีใส่ผาน เวลาเราเปลี่ยนผานใส่ผานคนเดียวนี่ ใส่ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะมาพาทำเลยครับ นี่จอดรถให้มันได้ที่พอประมาณนะครับประกะว่าได้สเปคครับ ไม่ต้องเป๊ะมาก จอดประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าประมาณกะว่าแขนอยู่ตรงรูนะครับ เอาแค่ใกล้เคียงนะครับ เอาแค่ใกล้เคียง อันนี้ประมาณกะกะพอครับ ให้แขนกลางมันใส่ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่แขนกลางก่อนนะครับ สองข้างนี้ยังไม่ใส่นะครับ ใส่แขนกลางก่อนครับ อ้าว ผมคนเดียว โอ้ เราจอดให้มันใส่แขนกลางได้ก่อนครับ โอเค ตัวนี้ อ้าว คนเดียวอีกแล้ว มือเดียวครับ ยกดูนะครับ อันนี้ยังไม่เป๊ะนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้มันยังไม่เป๊ะใช่ไหมครับ แล้วก็ขันแขนกลางเข้านะครับ ให้มันขันแขนกลางหาครับ ให้มันตรงรูนะครับ โอเค ตัวนี้แล้วมันใส่ ผมใส่ไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ตรงนะครับ ยังเยื้องอยู่ มันขาดอีกนิดนึง เราก็ขันนะครับ นี่ผมขันครับ ดูนะครับ ขันแขนกลางเข้าครับ ฝาผานมันก็จะเลื่อนมาครับ ให้มันตรงครับ โอเค ข้างนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาอีกข้างนะครับ เราก็ใส่ด้วยการหมุนแขนกลางขยับหานะครับ นี่ก็ตั้งก่อนครับ คลิปอาจจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวดูนะครับ เพราะทำคนเดียวครับ น่าจะพอเข้าใจนะครับ โดยการหมุนแขนกลาง อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ ต้องขันแขนกลางเข้านะครับ ถึงจะถึงนี่ นี่ครับ ดูนะครับ ขันแขนกลางครับ ขันปุ๊บมันก็จะเลื่อนมาครับ เราไม่ต้องขยับรถนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าของผมจะใส่ รูในนะครับ ขันครับ มันก็จะเลื่อนเข้าครับ ผานก็จะเลื่อนเข้าครับ เราก็จะใส่ง่ายนะครับ คนเดียวก็ทำได้ครับ ยังไม่ตรงครับ ขันเข้าอีกจักหน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการใส่ผานนะครับ มีจริงศูนย์หรือว่าคนที่รู้นี่ อันนี้ของผมก็ศูนย์เขาแนะนำมาบ่ ก็เลย นี่ครับ บางทีเราก็ใส่ผานผิดวิธีเนาะถอยกว่าจีตรงครับ ต้องขยับรถแล้วขยับรถอีกครับ วิธีนี้ง่ายแน่นอนครับ เอาไปทำตามกันได้เลยครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามาคอมเมนต์พูดคุย กันได้นะครับ อันนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่แค่ขั้นตอนใส่ครับเพราะว่า แต่ว่าต้องมี ขาค้ำอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เอาไม้ ยัดนะครับ เนี่ยต้องเป็นผานที่มี เหล็กค้ำอย่างนี้นะครับ คงเข้าใจนะครับก็คือ จอดรถให้ได้ทรงพอคร่าวๆแล้วก็ใส่แขนกลางก่อนครับ จากนั้นเราก็มาใส่ทีละข้างหมุนแขนกลางหาเอารูครับ ให้มันตรงครับ แค่นี้เองครับ คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ